วัสดีครับ วันนี้ที่พามาดู บ้านใน อำเภอท่าใหม่นะครับผมแปลงนี้พิกัดอยู่ใกล้วัดหนองบัวนะครับอำเภอท่าใหม่ ซึ่งใกล้กับตลาดท่าใหม่ ใกล้กับ อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ แล้วก็ใกล้กับทะเลนะครับ เจ้าหลาว แปลงนี้นะครับเป็นบ้านนะครับ เนื้อที่ 145 ตารางวา ซึ่งติดถนนสาธารณะเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านเรือนเคียงไม่เปลี่ยวนะครับ นี่ครับตัวบ้าน ได้รีโนเวทใหม่แล้วนะครับ มีพื้นที่แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด นะครับ มีต้นไม้นะครับ เนื้อที่ 145 ตารางวานะครับ รีโนเวทตัวบ้านใหม่แล้วนะครับผม ห้องน้ำนะครับ2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะครับ ก็ตัวบ้านก็จะมีที่นั่งหน้าบ้านนะครับ เป็น หน้าต่างเป็นกระจกนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านในบ้านนะครับ ตัวบ้านฝ้าสวยนะครับผมแล้วก็ ประตูทำใหม่หมดนะครับ2ห้องนอนนะฮะ แถวนี้อากาศดีนะครับไม่เปลี่ยว เนื้อที่ 145 ตารางวา นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 2,800,000 นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ โดยรอบบ้านก็มีต้นไม้ต้นขนุนต้นมะปราง นะครับมีเพื่อนบ้านเรือนเคียง นะฮะ ถ้าดูแล้ว ต้องการรูปภาพเพิ่มหรือติดต่อสอบถามก็โทรติดต่อมาได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับซึ่งเปิดประตูออกหลังบ้านได้ ตัวห้องน้ำนะครับจะอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ ห้องน้ำสามารถเข้าทางนอกบ้านได้และในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเข้าจากด้านนอกบ้านนะครับผม เนื้อที่ 145 ตารางวา เราขายอยู่ที่ 2,800,000 นะครับเอกสารโฉนด ครับแถวนี้อากาศดีเพื่อนบ้านดีครับผม ใกล้กับตัวตลาดถนนหนทางสะดวกสบายนะครับ เนื้อที่ 145 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 2,800,000 สนใจติดต่อมาได้นะครับที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0956689895 นะครับหรือ 0812655645 นะครับ สวัสดีครับ